แต่วันนี้เราชื่อสวนอะไรนะพี่แสง
สวนสวนโตแล้ว
ไม่มี
ตั้งชื่อสวนอะไร
เขาเขียนว่าศูนย์เรียนรู้
ตอนนี้อย่างกุ้งกุ้งก็จะอยู่ในนี่แหละ
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจต้อง
เพราะอันนี้เป็นวิ่งใน
ถามเจ้าของถิ่นเลยนู่น
พี่พี่เลี้ยงอะไรบ้างครับพี่
อันนี้คือ กุ้งฝอยหอยขม ปลาหลายๆอย่าง <laughs> ปลานี่ปล่อยตามธรรมชาติ
นี่อลิ อลิยังชอบเลยเนี่ย
อ่า เอ่อส่วนส่วนที่เห็นเป็นกระชังนี่คือเอ่อเป็นกระชังเพาะกุ้งฝอยกับหอยขม
แล้วพี่ไปรับกุ้งฝอยมาอยู่ไหนครับ
กุ้งฝอยนี่หาเอาตามตามท้องนาเลย
ท้องนาเสร็จแล้วก็มาลงนี่
อ่าเสร็จแล้วเราก็มาปล่อยลงนี้
แล้วถ้าเราลงบ่อปลานี่ปลาจะกินไหมครับพี่
กิน ถ้าปลาเยอะปลาจะกินกุ้งฝอยที่เราทำกระชังเนี่ยหมายความว่าคือเอากุ้งกุ้งที่ไข่อะนะเออมาใส่ไว้ในนี้
ไม่เหลือ ครับ
พอพอมันไข่เสร็จปุ๊บมันก็จะเพาะลูกอยู่ในนี้
อ๋อ
พอตัวมันโตถ้าเกิดมีอะไรเคลื่อนไหวหรือฝนตกกุ้งธรรมชาติเนี่ยเนาะมันจะไต่กระชังออก
ครับ
แล้วมันจะเพาะกระจายอยู่ในนี้
อ๋อ อ๋อ
นี่นี่มาดูในตัวอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราวันนี้วันนี้เรา
อย่าง
ได้ได้ขอกุ้งอ่าพี่ต้อม
แป๊บนึง นะอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูนี่
กับพี่แสงไว้ อ่ะ
หาอ่าจับไว้แล้ว
ลี่ มา เอา เมื่อวานพี่จับการจับพี่ใช้การจับยังไงครับ
เอาจับนี่เราจะใช้เครื่องดัก
อ๋อนี่ไง
อ่าใส่อาหารไปเรียบร้อยเนาะ
ที่ผมซื้อไปจากพี่เนี่ย
อ่าใช่แล้วก็วาง
ดักแล้วปลาเข้านะ
เออแต่ตอนมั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 นต้องมันต้องมีวิธีคือ
บ่อผมอ่ะ
วันนี้เราเราใช้วิธีซุกเหยื่อไว้ข้างล่าง
ครับ
ปลาก็ไม่เข้าไปกิน
เหยื่อนี่อะไรหอย
เออเป็นอาหารปลา
หอย รีลงมาดิลี่
อุ้ย
อันนี้คือที่เราดักไว้แล้ว
โอ้โห
ถ้า
อืม
ตอนนี้ตอนนี้มันออกมันออกไข่หมดแล้วเนาะ
อ๋อ
ถ้าถ้าช่วงช่วงที่ว่าเราเอา
นี่กระโดดโอ้โห
เราเอาเนี่ยเนี่ยเขาเขาจะมีไข่ของเขาเนี่ย
ตัวใหญ่ พี่ผมพี่ไปปล่อยไม่บ่อปลาก็ไม่เหลือดิโดนปลาหมดดิ
เห็นไหม นี่นี่ เออก็ก็เหลือ
เหลือบ้างนะ
เหลือเนี่ยคือกำลังไข่
อืม
กำลังไข่กุ้งกำลังไข่ เอ่อปลานี่เป็นปลาอะไร
ปลานิปลานิลปลาดุก
ปลานิลปลาดุกถ้า
ไม่เหลือไม่เหลือพี่
ถ้าถ้ามันเยอะมันก็จะไม่เหลือ
ครับ
แต่แต่พูดถึงว่าธรรมชาติของกุ้งเนี่ย มัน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 หาวิธีเอาตัวรอดของมันมีอยู่ในธรรมชาติอย่างเช่นในบ่อมีผักตบไหม
อ๋อครับ
มีผักบุ้งไหมเออถ้ามีเนี่ยมีหญ้ามีผักบุ้งเดี๋ยวมันจะไปซ่อนตัวธรรมชาติของมัน
ผมต้องเอาผักบุ้งไปปล่อยแล้วดิ
อืมก็
ผักบุ้งมันมีอยู่ปลายปลาย
ก็ไม่ใช่เอาไอ้ผักตบไปปล่อยบ้าง
ใช่ตบปล่อยแล้วก็ปล่อยแล้วก็ จำกัด
เนื้อที่
เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนก็เหมือนกับพี่ทำ
อ๋อจำกัดไว้
ที่จำกัดถ้าถ้าถ้าเราปล่อยถ้าปล่อยไม่จำกัดเนี่ยมันจะแผ่ปุ๊บแป๊บเดียวเลย
ถ้าไม่จำกัด อืม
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 แป๊บเดียวจะเต็มเลย เดี๋ยวให้ดูที่ว่า
อืมกระชังเต็มหมดเลย
พี่ดักไว้
นะอ๋อนี่พี่ดักไว้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มันมันมาเช่ากู้ไม่หมดก็เลย เลยเลยแบบเห็นเหยื่อมันเหลือก็เลย
อ๋อ
เอาดักไว้
อ๋อ
มันก็จะเข่า เล็กน้อยเห็นไหมนี่
นี่รี
มันจะเข่า
ไม่เล็กน้อยอะเยอะเลยพี่ โอเควันนี้ก็
เห็นไหม อันนี้อันนี้เหยื่อเหลือ
เหยื่อเหยื่อคืออะไรครับ
เหยื่อนี่ก็คือเนี่ยที่ว่าที่ว่าเนี่ยเห็นไหมล่ะเมื่อก่อนเราเราห่อยเหยื่อแบบนี้ปลามจะเข้ามากินมด
อืม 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 ครับ
เออก็เลยซุกมันไว้ข้างใต้มัดไว้ติดเลย
อ๋อ
เออ มันถึงได้ถ้าปกติก็คือต้องต้องสู่กับมันว่าเราจะหาวิธีเอามันยังไง
โอเคเรามีที่ซื้อกุ้งไปปล่อยแล้วแต่ว่า เราต้องเอาผักตบไปจำกัดเนื้อที่หน่อยนะพี่เนาะ
ใช่
ทางนั้นเหมือนที่พี่บอกก็จำกัดการเลี้ยงก่อนเบื้องต้นนะพี่เนาะ
ใช่ใช่คือคือต้อง
วันนี้ก็ขอบคุณ
ต้องต้องหาเนื้อที่ให้เขาก่อนครับ
พี่พี่ต้อมครับ พี่ต้อมโคราชนะครับขอบคุณพี่แสงครับ อ๋อครับสุดยอดมากครับ วันนี้เราได้กุ้งไปเลี้ยงแล้วนะครับ
<laughs>
ตามหาทั่วตลาด
ไม่มีขายใช่ไหม
เทิดตึงเทิดไทยอะไรก็ไม่ตามขับรถตามหาไม่มี
<laughs>
มันไม่เลี้ยงเยอะๆหรอ
สุดท้ายก็มาได้ที่นี่ครับ
มัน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 เองนะธรรมชาตินะต้อมเนาะ
เออเราเราเราแบบอาศัยอยู่แบบธรรมชาติเราก็ไม่ไม่เน้นเรื่องแบบว่าไงล่ะคือบางคนเขาก็ว่าบ้าคือไม่เน้นเรื่องธุรกิจ
ครับพี่ครับตรง
<laughs> คืออยู่แบบสบายสบายไง คือไม่ไม่ได้
พี่พี่ไม่เน้นธุรกิจเพราะว่าพี่มีธุรกิจแล้วครับธุรกิจการเกษตรของพี่คือขายอุปกรณ์การเกษตรครับ
อาศัยแบบว่าไงเราก็คือพอได้
ครับ ก็
เนี่ยอยู่กับเด็กน้อยพอได้
ไม่ไม่ ไม่รู้อยู่ในร้านพี่ไม่ไม่รู้กี่ร้าน <laughs> ไม่ใช่ธุรกิจแล้วครับ <laughs> อาหารทั้งอาหารปลาทั้งอาหาร
ต้อมจะเปิดเป็นเรียนรู้
<laughs> การเกษตรเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรครับนี่ครับ
ในหมู่บ้าน ทีนี้ร้านเองแต่มันที่เป็นออนไลน์
พี่แสง พี่ต้อมครับวันนี้ก็
เรามีร้านเล็กน้อยสอง
ขอบคุณมากครับที่ที่จับกุ้งมาให้ปล่อย
เอ่อด้านบนก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เด็กน้อย
ครับ
เล็กน้อยเล็กน้อยมันจะได้ไป
เนาะ
เดี๋ยวอะ
ก็จะเน้นเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มันก็เน้นคือเราเราไม่เน้น
ครับ
อ่ะ
เราไม่เน้นขาย
เดี๋ยวอาจจะพาลูกน้องมาเยี่ยมหน่อยนะพี่นะ
นั่นเด็ก
อย่างเดียว
นั่นเด็ก
นี่ครับพี่เขาปล่อยกุ้งปล่อย
ไม่
หอย
อย่างเดียว
ในกระชัง
ถ้าถ้าลักษณะป่าบ่อป่าธรรมชาตินู่นพื้นที่สิบเจ็ดไร่เนาะ
มีงานที่ไหนเราไปจัดกิจกรรมคือ ให้เด็กน้อยมาเรียนรู้เพราะ
สิบ
ก็จะเป็นนา
สิบเจ็ดไร่ฝั่งนู้น
เป็นใครเพราะว่าถ้า
เออเป็นนานา
เอาไมโครมาแล้วไมโครมาแล้วนะ
เออนาโยนนาดำแล้วก็
ครับ อืม
เป็นอะไรที่สมัยใหม่เนาะ
สวนกล้วยมะพร้าวก็จะอ้อมไปนู่น
ถ้าเขาทำ
อ่ะ
โอ้สิบเจ็ดไร่เยอะมากพี่
เขาก็เน้นเราติดกันไป
ก็ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เด็กน้อย
เราจะเน้นแบบ
ครับ
ไม่ใช่อะไร
อ่ะเด็กน้อยได้มาเออ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ต้อมมากนะครับ
โอเคครับ
ครับ
ให้เด็กน้อยบ้านเรารู้
เดี๋ยวไงเดี๋ยวมาเรียนรู้กัน
ครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับครับ
ครับครับ ครับ
มีอะไรมันไม่ไม่ไม่มาเหยียบอยู่หรอก
อืม อืม
หมายถึงว่าไม่มาเหยียบโคนคืนมายังไงไปยังไง ก็นี่ ไม่รู้ ที่ที่ให้เด็กน้อยมาเหยียบโคลนถึงเวลาสู่ปลาให้เด็กน้อยมาลงเด็กน้อยยังชอบชอบเพราะว่ามันไม่มีไม่มีใครแบบนั้นหรอก
เวลานี้ถ้าถ้ายังยังยังสมมติว่าธันวาธันวาก็ไปจาก รับปลาเรื่อยๆ มี
เวลา
นาโยนนาดำ
ตี พาเด็กน้อยเล่นมวยทะเลเห็นไหม
หรือจะลองต่อยมวยทะเลกันก่อนก็ได้นวมนี้
อ๋อ
เวลาเห็นสงกรานต์ สงกรานต์คนยังไป
ที่ต่อยมวย
สงกรานต์คนจะออกมาหมดหมู่บ้าน คือเรา
อ๋อมานี่นะมาอยู่นี่เลย
ใช่ คือคือเราอ่ะเราน่ะบอกตรงๆว่าเราน่ะเป็นเอกเทศจากอบต
มาอยู่ทะเล
ฉันเป็นรองนายกก็จริงแต่ คือเป็นอัตลักษณ์เป็นตัวตนของคนหมู่บ้านนี้เวลามีงานปุ๊บ เขาจะเอาผู้นำเป็นเป็นหลักคนเฉพาะหมู่บ้านนี้เราหมู่บ้านใกล้เคียงก็จะมาเนี่ยเต็มเลยเนี่ยประมาณร้อยกว่าคน มาเล่น